กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน ตอนนี้ก็ยังจักหาหยังพี่น้องเอ้ย งมมืดงมค่ำอยู่นี่แหละ หาหน่อไม้ยามมื้อแลงพี่น้อง เพราะว่าได้ยินข่าวว่า อันญาติทางผัว อันแม่น้องต้านเนาะ เพิ่นสิไปกรุงเทพฯ เพิ่นก็เลยมาพักมาเซาเฮือนแม่น้องแก้มบุ๋ม แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยสิหาหน่อไม้ผาก ผากละ 20 นั่นแหละ คือแม่น้องต้านนั่นแหละ เว้าลงหน้าลงหลังก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ลอยออกมาพี่เด้อ เทิงหาหน่อไม้เทิงขุดกะปูพี่น้อง บักหำ นุช คันเห็นหน่อไม้ก็หักเอาบ้องมันเลยเด้อหำ บ้องมันน่ะอย่าลืมหักเอาได้ ยามนี่มันมีแต่บ้องนะ ป้าเลาะขึ้นเทิงกูปะ ไปลงวางโต่งนี่นุช นุช นี่ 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 นี่วางโต่งนี่เลย มาหานำกันสามคนพี่น้องเอ้ย อย่านางก็พูดเอาได้ลูก บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ หน่อไม้ขึ้นเหี่ยวไปแล้วเนาะลอย อยู่บ้านโตก็ปลูกบ่มัน เออ มันบ่มีที่บ่หรือว่าแนวใด เออ โอ้ย หมากถั่วกะแก่เบิดพี่น้องเอ๋ย คนที่มานำกันนั้นได้เยอะ แม่อันหมากหญ้าและแห่งหมากเสือ เสือส่งเจ้าค่ะ ปะ พี่น้อง แม่นงูพี่สังพี่น้องอันนี้ งูอะไรเนี่ย ฮะ อุ้ย ทำไมตัวใหญ่จัง วาย นอนหัวเพิ่นเลยพี่น้องเลย งูตาแห่บ่ อุ้ย เต้นเนี่ย แม่นบ่
งูป่า
หาหน่อไม้พี่น้อง หาก็ได้ส่ำนี่แหละ นุช นุช ตีก้อนนี่นุช เข้าไปเบิ่งดูล่ะ คือเห็นแต่ฮอยบักไม้ เบิ่งคักๆ เด้อ ไป เข้าไป ยานางก็สิพูดนะรถ พวกเราไปย่างไปเบิ่งดูก่อน มานำกันสามคนพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้ขุดกะปูผากแม่บ่าวต้านที่เติกเนาะ ได้หน่อไม้จักถ้วยหนึ่งกับมาหาขุดกะปูเลยพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่ล่ะ เบิ่งคักๆ เด้อล่ะ หน่อไม้กับบ่าเจียวคักๆ อืดอืดพี่น้องเอ้ย <coughs> อึดบ่ลอย เออ ไปบ่มีก็ขึ้นไปเบิ่งว่างนะกะงูเมือนา มาเด้อนุชเด้อ มานำกันสามคน เลาะป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่บ่าวต้านเพิ่นอยากกินหน่อไม้สด โอ้ย แม่งยังตาย โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ น้องเอ้ย ยังหาหน่อไม้กึบอยู่พี่น้อง นี่แหนงหน่อไม้กับมึงดูนี่ ยาวขอลวด โอ้ นี่พี่น้องจ้า นี่ นี่ ลอยเอ้ย มาเด้อ เลาะมาพี่เด้อ เบิ่งทางนี้แล้วก็เมือไปไปค่ำเลย พากันมาสองคนสามคน แม่สายหมอน่ะเด้ มาเด้อ นุชเอ้ย เอิ้นหาแต่หมู่พี่น้อง <laughs> นุช มาหักอันไหนนั่งนี่ หอยเดื่อเพิ่นโลหนึ่งเนาะ หักเอาบ้องมานำเด้อ ก้อนน่ะได้สอง ป้าบ่เห็นหงส์แล้วเด้อบ้านนี่ <sighs> พี่น้องเอ้ย จะว่ากันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ยังเลาะป่าอยู่ คาแต่น้ำปากน้ำท้องนี่แล้ว หายังคู่มื้อนี่กับพี่น้องเอ้ย คันบ่มีปากมีท้องก็คือสิบ่ลำบากปานนี้เนาะ ชีวิตคนเฮานี่โอ้ย เห็นยานางก็เอายานางนี่เด้อ ได้หน่อไม้บ่หลายก็ใส่ผักขะแยงผักขะแยงหลายๆนะพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มมักไปแนวนั้น คันมีหมากบวบยังว่าเฮาใส่หมากบวบ มาเด้อ มาเด้อ หูดยานางไปนำพี่น้องเอ้ย ใกล้สิพอแกงแล้วเด้นี่เนาะ มาเด้อหำ โอ้ คนหาหน่อไม้ซอยพี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดว่าสิได้ลวงหลายๆนี่เด้ มันบ่มีเนาะ ป้ามืดแล้วปะ มันออกไปปะคือยังเว็น แล่นเข้ามาปะคือมืด โอ้ย จักแนวใดเด้พี่น้องเอ้ย มาหากับพ่อแก้มบุ๋มมื้อนั้นได้เป็นตาพุ้นน่ะ แต่ว่ามามื้อนี้พอแห้งเบิด ไปไปไป แหนงมันพี่น้อง แหนงน้อยๆนี่เฮาก็สิเอาให้เรียบนี่ นี่เนาะ มันขึ้นพี้
มันขึ้น
เอาเลยอ่ะ ซ้อมอ่ะ เดิน ตกอันนี้เด้อ ไป เก็บเอาเลย บ่เห็นมีปะ เอ้ย หาหยังนุช จกกะปูบ่ ไปไป เมือหามไป นุช เมือ เมือ ค่ำแล้วมาไว้ เมือเด้อ เมือเด้อ ตะเว็นกำลังสิตกดินป่าลุงเลย โอ้ เจ้าเอ้ย มานำกันหลายคนพี่น้อง ได้หลายอยู่ โอ้ย มา มา เสียมนะ มาสิขุดนี่ซะ เอาอยู่บ่ ขุดอยู่บ่ลอย มา มาขุดตื่มกัน นี่ ปาไว้นี่ก่อน ไปใส่ถิ่มหัน พี่น้อง นี่หน่อไม้กะ งมมืดปอกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ยังบ่ได้แล้ว อายกล้องบ่ ผู้น้อยๆ นี่ก็สิไปพี่น้องเอ้ย หากับ 8 ปีบ่หรือ 10 ปีเลย
อันนี้ 10 ปีนะ ป้าเราว่า 5 ปีนะ
ก็นั่นแหละยังว่า บ้านเฮาน่ะ 10 ปีบักใหญ่เนาะ คืออีกี้ห้าวียังนี่เนาะ สิไปเลี้ยงงัวโคราช ทำงานทำการพี่น้องเอ้ย เอาเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สบายดี มันไม่ห้ามเขาเบิ่งหนังนะห้าม
ยังบ่มา
ยังบ่มาบ่ อยู่บ้านก็เบิ่งบ่